มาพี่น้องกินข้าวนำกันมานี่ น้องป้องไปกินข้าวนำกันกับยายบุญมีหยังกินแน่บัดติ อันนี้ก็เป็น แกงนางหวานเฮาล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นทอดปลานะคะอันนี้ก็เป็น แจ่วปลาร้าบองสูตรยายบุญกับต้มหน่อไม้พี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆอันเนี้ย เอิ้นแม่ยายบางกับบ่มากินน้ำนี่ พอยายบุญกินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาจะตบท้ายด้วย แตงไทยกะทิแตงไทยพี่น้อง กะทิแตงไทย มาเด้อแซ่บๆก็ยายบุญกินแล้วก็สิได้ไปไสก็สิได้ไปกันเนาะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว พี่น้อง มาแซ่บๆแซ่บๆน้ำกันมานี่ อันนี้กับปลาทอดที่เฮาเหลือจาก ไปใส่บาตรพี่น้อง เหลือจากไปใส่บาตรแต่ว่ายายบนนี่มักอันนี้ ปลาร้าบองกับ กับหน่อไม้ไหมพี่น้อง มามากินน้ำกัน กล้องสิตั้งไก่เนี่ยจังหน่อย ทอดปลาเนี่ยมันเป็นปลาเป็นชิ้น ปลาคอ มันนี่เปลี่ยนบ้านนั่งกินข้าวพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ นั่งกินอยู่หน้าบ้านเบิ่งอัน ดอกไม้ดอกไรน้ำอืมคุยหยังมัน คุยนางหวาน เอาแกงใส่หนังหมู แกงใส่หนังหมูใส่ ใส่อันผักอีตู ใส่ต้นหอมใส่ใบมะขามหน่อยหนึ่งเนาะใบมะขามอ่อน ใส่หยอดผักขา แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บน้ำกัน เหมือนเดิม ปลาร้าบองสูตรยายบนผู้ใดต้องการ คอมเมนต์ทักเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ปลาทู ยายบุญเมื่อจะไปอั่น เสียหญ้าอยู่หลังบ้าน พอแล้วหิวแล้วก็เลยกินก่อน หมาห่วง หมาห่วงกัน นี่บุญมีมันห่วงเขาย่างผ่านหน้าบ้านบ่ได้ เสียงเพลงโยงเรียนตรงแรงตรงแรง เสียงรถสิบล้อพี่น้อง รถสิบล้อแก่ไส้ นั่งกินข้าวกับส้มดอกไม้ไปหน้าบ้าน เบิ่งยายนี่เรากินข้าวเนาะแล้วสิปุ่มแกงผักขี้เหล็กนะพี่น้องแล้วสิปุ่มจังซี่นะ แล้วสิปุ่ม อืม แล้วผมก็กินได้เด้อกินไปได้หลาย คุยไปเด็กบ้อง อืม มาเฮาหยังอยู่นี่บ่ฮะหืม สองสิงแมวนอนแล้ว อืม ยำหินลงสีอยู่ขาวแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปเฮาก็เฮ็ดหยัง แมวก็ให้กินแล้วเบิดปลาทูพุละตัว หมาก็เบิดปิ้งไก่ โครงไก่พี่น้องยายบุญซื้อมาไว้หมู่บ้านสามไม้ เขาเจ้าขายอยู่ตลาดนัด ลมเย็นสวยๆนั่งเบิ่งดอกไม้หน้าบ้านพร้อม กินข้าวไปนำ ผู้ใดเบิ่งช่องใหญ่ จากตามมาช่องน้อยหรือว่าผู้ใดเบิ่งช่องช่องน้อยจากตามไปช่องหลักอะ ก็เบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อฝากแน่ ฝากกดติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเนี่ย ช่องนี้จะเป็น ชื่อบัญชี เอ็กเซน ของพ่อของพ่อยายบุญ เนี่ยบนตักแกงมาเพื่อไม่ให้บางน้ำแล้วก็บ่มากิน มาเว้นเป็นเตี้ยงสิมากินน้ำ ก็เลยบ่เบิดพี่น้อง มันหลายอย่างนะกินหลายแนวเนาะ อืม มันเหลือเตรียมถั่วอยู่ แต่วันกินอิ่มเต็มที่บ่ได้พี่น้องเพราะว่า ก็ว่าเราจะกิน ของหวานอีกอยู่ แต่กี้นี่นางหวานแกงนางหวานลาบเทาเนาะ แกงขี้เหล็กนี่บนสีนั่งสดกินเหล็กนี่เลย ลาบเทานี่เบิดเป็นถ้วย เบิดเป็นซ้ำ แซ่บพี่น้อง ใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบียร์ใส่พริก แกงธรรมดาเฮานี่แหละแล้วก็ใส่ อ่าใบบักขามอ่อน ใส่ต้นหอมใส่ผักอีตู่ ใส่ใบหอมผักขานั่นล่ะพี่น้องใส่หนังหมูหน่อยนึง ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรสน้ำปลาร้านั่นแหละพี่น้องแล้วก็ซีมเบิ่ง แซ่บอย่างขนาด มามาเพื่อเพื่อ อืม ตั้งมะขาม มันแก้วบนกับตู้ทอด กินหวานตัวแบบ พี่น้อง เอาถ้วยมาเพื่อเมบางแล้วบ่มากิน หวานหยังกระช่องแตงไทย ช่องแตงไทยพี่น้องยั่วยั่ว มาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งกันสิ ประมาณนี้ละกินทำนี่ละกินข้าว กินแล้วก็จะไปเฮ็ดภารกิจต่อไปจักเสียหยังแน่ดอก มื้อนี้น้ำหอยน้ำกบน้ำปลาก็บ่ได้เปลี่ยน มันบ่คุณเปลี่ยนเมื่อวานนี่พี่น้อง อาทิตย์หน้าจะเฮ็ดปลาร้าอีกแล้ว จะเฮ็ดปลาร้าจะเฮ็ดน้ำพริกอีกผู้ใดสนใจสั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์เก้าแปดสองแปดศูนย์สี่ศูนย์หกสามเบอร์เบอร์มือถือยายอุบล หรือจะเป็น add ไลน์กับเบอร์นี้ละแล้วก็ใส่ อ่าพิมพ์ดีเจเบญจมาศแล้วก็ใส่เบอร์เบอร์นี้ละพี่น้องศูนย์เก้าแปดสองแปดศูนย์สี่ศูนย์หกสาม add มา หรือจะเม่นใต้คลิป ใต้คลิป YouTube เฮานี่ก็ได้ ยายอุบลอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ได้ตอบแค่นั้นเองอ่านนะคะพี่น้อง เหนียวหวานดีพี่น้อง กะทิแตงไทย มื้อนี้ช่องหลักช่องใหญ่ก็ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง สาธิตการเฮ็ดหยังกินแล้วก็ตั้งแต่เช้ามาจนว่าได้กินข้าวยายอุบลเฮ็ดอีหยังแหน่ เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องชีวิตบ้านๆ วิถีชนบท อืม เรื่องน้องเหลือแต่หลายถ้วย อะไรยายบลกับผ้า พี่พาน้องของเฮานะคะยายบลคนเดิมอีสานชาแนล ส่วนพี่ส่วนน้องกินข้าวเช้านำกันกะมื้อนี้กะเรียบร้อยแล้วสำหรับเมนูเช้านะคะเรายายบลจะไปเฮ็ดหยังกะ ไปติดตามในช่องหลักนะคะช่องนี้ยายบลก็จะเฮ็ดไปมื้อละคลิปนะคะบางมื้ออาจจะเป็นกินข้าวบางมื้ออาจจะมีเรื่องราวต่างๆมาลงให้มื้อละคลิปเพราะว่าช่องของเฮาช่องนี้มันยังเป็นช่องน้อยอยู่พี่น้องยอดวิวยังบ่หลายผู้ติดตามยังบ่ทันมีนะคะถ้าจังใดก็เบิ่งช่องนี้แล้วก็ควบคู่ไปกับช่องหลัก ยายอุบลคนโลโซนะคะช่องนี้ก็คือยายบลคนเดิมอีสานชาแนลนะคะฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะจะไม่กินข้าวนำกัน ยายอุบลนำเสนอเรียบร้อยแล้วนะคะอย่างอิ่มหนำสำราญนะคะแซ่บนะคะแกงนางหวานแล้วก็ปลาร้าบองสูตรยายบลกับ อ่าต้มหน่อไม้นะคะแล้วก็มีปลาช่อนนะคะปลาช่อนทอด ปลาช่อนทอดโอ้ยอืมเลยจิความโอ้ยโทษโทษที่เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละเนาะจ้าเนาะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า